สวัสดีค่ะ FC เจอลุงลุงเจอ FC นะคะ
นี่ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
แล้วพรุ่งนี้มีไหมอ่ะ
อืม
เออใช่ใช่เมื่อกี้ก็ไปถ่ายมาแล้วแต่เดี๋ยวก่อน
นู่นกล้องอยู่นู่น กล้องอยู่นู่นตามสบายเลย
ตรงเนี้ยอยากถ่ายกับลุงพลก่อน
ตามสบาย
ช่วยใครถ่ายรูปเก่งๆช่วยถ่ายให้หน่อยแล้ว
นะ
ช่วยถ่ายให้หน่อยไม่มีใคร
ไม่ใช่บอกดูกล้องอยู่นู่นนู่น
ถ่ายนี่เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องเอากระเป๋าวางฝากก่อนนะ
เปิ้ลลื่นเปิ้ลหมูต้อยเนี่ยลื่น
เราต้องเอาเดี๋ยวคนอื่นยังไม่เกี่ยวเราขอถ่ายกับลุงพลก่อน
นี่ท้ายอ้อมท้ายอ้อมเจ้าโมเลยลื่น
เพราะเราตั้งใจมาเต็มที่
จับหมอท้ายอ้อมก่อนหมอต่อคลิปไปเนี่ย
นี่ลุงสิทธิ์เอากล้องตั้งขึ้นแล้วมาใกล้ใกล้ใกล้กว่านี้อีก
ตั้งใจอยู่นะ
ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าเชื่อมั่นในตัวลุงพลมาตลอดค่ะ
คุณอรวตารไลมา
ไม่เคยเปลี่ยนใจนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลุงพลเดี๋ยว
วันนี้เราตะกี้กอดข้างนู้นเรากอดข้างนี้มั่งไม่ได้
ขอให้สมาชิกทุกคนมาถ่ายรูปร่วมกันกับลุงพลนะคะ มาลุงเอา
เอาเร็ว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 
พี่ตีออกไปเอาลุงหนมเข้ามาทีละคนแต่ป้าขออยู่ประจำ
โอ้ FC มานะคะ
เพราะงานนี้ป้าตั้งใจเดี๋ยวกล้
FC มาจากไหนนี่นะคะคือคืนเลยนะคะ
องนี้พี่ตีออกไปแล้วพี่ตีถ่ายให้หนู พี่ตีมายืนตรงนี้พี่ตี
แล้วก็เอาตูดบังกล้องทั้งหมดดิ
ไม่รู้อ่ะ มาน้อง
เดี๋ยวค่ะ
นี่นะคะ
เข้ามาน้อง
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
น้องนี่เนี่ยโชเฟอร์เนี่ยเหมารถตู้มา 3 วัน3 คืนเนี่ยออกจากบ้านตี 4เนี่ย จ้ะ ถ่ายแล้วใช่ไหมไหนใครเราไหนพี่เราอ่ะพี่สาวพี่เขยเราอ่ะ
ถ่ายไปแล้ว
เรื่องนี้นะ
พี่สนมาพี่สน ดีใจมากเลยที่มาหาลุงพลเชื่อมั่นในตัวลุงพลมาตลอดนะคะไม่อยากจะพูดว่าให้ลุงพลสู้ๆเพราะลุงพลสู้มาอยู่แล้วจะ3 ปีอยู่แล้วนะคะลุงพลเก่งอยู่แล้วค่ะลุงพลเป็นคนดีนั่งรถมา12
สาธุ
ชั่วโมงฟังเพลงลุงพลสู้ๆฟังเพลงลุงพลบ้านกกอกฟังเพลงวอนปู่ปาริจิตหมุนไปหมุนมาวนไปวนมาซาบซึ้งพอมาถึงองค์ปู่ซาบซึ้งใจมากเลย ความจริงในใจก็ฟังเนี่ยยังบอกเลยว่าความจริงในใจตอนที่ลุงพลอยู่ในนั้นน่ะ ตำรวจน่ะ แล้วพอเพลงนี้มาน่ะวันนั้นวันหนึ่งป้าเสียน้ำตาไป1 โอ่ง วันย้ายปู่ปาริจิตเสียไปอีก1 โอ่ง ตั้งแต่เกิดคดีมาจะ3 ปีเสียไป8 โอ่ง3 ปี วันนี้ได้มาเจอลุงพล หายเจ็บหายปวดหายเศร้าหายโศกแล้วอยากดูเท้าลุงพลนะที่ไปเดินมาโอ้โห เล็บหลุดเลยไปพี่ตีถ่ายรูปเท้าลุงพลหน่อยเป็นที่ระลึกถ่ายเท้าลุงพลหน่อยลุงพลไปเดิน ถ่ายเท้าลุงพลดีใจได้ถ่ายเท้าลุงพล
จัดให้จัดให้จัดให้
อันนี้เนี่ยพี่สาวมากอดลุงพลนี่พี่สาว จ้ะ พี่สาวดีใจมาก ช่องใหญ่อะเข้าไปฟังลุงพลลุงพลไม่เคยทักป้าเลยป้าเลยไปฟังอาย่าบายสตอรี่ซามูไรแม่ลูกอ่อน
อุ้ยอย่าไปเหยียบสิเดี๋ยวกิ๊กเห็นเราส่งรูป
ถ่ายยังคะรูปหมู
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หายเหนื่อยเลยค่ะตื่นมาแต่ตี 4เนี่ยน่าจะสลบสลายไม่สลบเลยสดชื่นเหมือนยืนบนเนินเขา
หนึ่งสอง
ได้มาถ่ายรูปกับลุงพล
หนึ่งสอง
สู้เขายกไงอ่ะสู้ๆตรงนี้นี่นะ
ก็นั่นน่ะ อ่ะสู้ๆอ่ะสู้ๆหน่อยแต่ลุงพลน่ะไม่ต้องบอกให้ลุงพลสู้หรอกเพราะลุงพลน่ะสู้อยู่แล้วลุงพลเป็นคนดีลุงพลเป็นคนเก่งลุงพลแห่งบ้านกกอกใครแต่งเพลงนี้นะมาเอารางวัลหน่อย บ่าวนุ เป็นหลานลุงพลได้ยังไงทำไมไม่หล่อเหมือนลุงพลเลย บ่าวนุอยู่ไหน ลุงพลเลยเขาร้องเพลงลุงพลบ้านกกอกอ่ะยังไม่ถามถึงป้าแตนเลยป้าแตนก็รักป้าแตนด้วยนะป้าแตน
ชิต้าปอกคอไปไหนลูกหืชิต้า ชิต้าปอกคอไปไหนปอกคอชิต้าไปไหนเนี่ยฮะปอกคอชิต้าไปไหนคะ ปอกคอหายไปไหนลูก ชิต้าปอกคอหายไปไหนเอาเยลลี่ก็มาหนุนเยลลี่ มากับเยลลี่ ปอกคอชิต้าหาย เปรี้ยวแม่อยู่นี่ เปรี้ยวหลงแม่เลยลูกมา มาลูกมา มา พี่เปรี้ยวมาพี่เปรี้ยวมาเล่นกับน้องเร็ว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  มาสิเยลลี่มาลูกเล่นกับพี่เปรี้ยวเร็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 วพี่เปรี้ยว2 ปีแล้วนะลูกนะ เยลลี่เพิ่ง3 เดือน <laughs> โอ้ยหน่อยจะเอ้ารอดของเสือแล้วจะไปรอดเนียบสิขอโทษค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะที่รับชมในช่องแม่มนุษย์เปรี้ยวน่ารักนะคะ ฝากบริษัทผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับเด้อค่ะ